สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม 2564 กันนะครับโดยจะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักอาชีพที่เหมาะสมที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงเดือนนี้แล้วก็บทสรุปในช่วงเดือนตุลาคม 2564 สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับ ทำการสับไพ่จำนวน 9 ครั้งนะครับเพื่อให้ไพ่ได้คละกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับจากนั้นก็จะเลือกไพ่ออกมาจำนวน 5 ใบด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 มาดูคำทำนายกันทีละเรื่องนะครับโดยจะเริ่มจากในเรื่องของการงานก่อนนะครับ ไพ่ที่ได้ก็คือไพ่6เหรียญนะครับเรื่องของการงานก็จะเป็นไปได้ว่าเป็นไปอย่างเรื่อยๆนะครับแต่มักจะมีปัญหาส่วนตัวเข้ามาจนไม่เป็นอันทำงานนะครับก็คือจะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวเข้ามาพัวพันทำให้ไม่มีกระจิตกระใจไม่มีสมาธิในเรื่องการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ก็ควรระมัดระวังเรื่องราวส่วนตัวจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานจนเกินไปทำให้การงานเกิดปัญหาได้ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินได้ไพ่ The Emperor นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับสื่อถึงว่าคุณจะมีโชคด้านการเงินจากญาติผู้ใหญ่ของคุณนะครับหรือว่ามีโชคลาภจากต่างแดนต่างถิ่นนะครับต่างถิ่นแดนไกลนะครับถ้าคุณคิดจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถที่จะเสี่ยงอะไรที่มาจากต่างชาติได้นะครับสมมุติว่าจะเล่นหวยก็ไม่ควรเล่นหวยไทยนะครับ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการเสี่ยงโชคแน่นอนนะครับในเรื่องของความรัก ได้ไพ่1เหรียญนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสนะครับที่จะได้รับสิ่งของมีค่าจากคนรักนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ความรักทำให้มีความสุขเพราะว่าได้สิ่งของมีค่าของขวัญของกำนันจากคนรักนั่นเองนะครับอาชีพใดที่มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าประสบผลสำเร็จนะครับได้ไพ่3ไม้เท้าสำหรับอาชีพที่เหมาะสมที่จะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จก็คืออาชีพพิธีกรประชาสัมพันธ์งานด้านลูกค้าสัมพันธ์นะครับก็คืองานที่ต้องพบเจอพบปะผู้คนต่างๆมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จแน่นอนเลยนะครับบทสรุปในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ สำหรับบทสรุปในเดือนตุลาคมได้ไพ่3เหรียญนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้บ่งบอกไว้ว่าสภาวะความคล่องตัวหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่จะได้มาจากหลายทางนะครับโดยเฉพาะจากงานที่ทำอยู่บ่งบอกได้ว่าในช่วงเดือนนี้มีสภาพคล่องเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับเรื่องการเงินการงานอะไรติดขัดก็จะไม่มีเรียกว่าทุกอย่างสามารถผ่านไปด้วยดีเป็นเดือนที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมารบกวนชีวิตท่านที่เกิดวันเสาร์แน่นอนนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ